วันนี้สาธุผมจะเล่าเรื่องจริง
ผีกระจกเหรอ
ไม่ได้ผีกระจกพี่
มันมีผีหลายผีที่ค้างอยู่เยอะมากนะ
เป็นผีบ้านเช่านี่แหละ
หมายแล้วบ้าน
ที่ไหน
ผีบ้านเช่า
เช่า
ที่ไหน
ที่อำเภอมันจาคีรีพี่
มาแล้ว มันจักคีรีที่หายไปนานมากเลยนะ นี่โผล่มาอีกแล้วเหรอ
พี่ อันนี้เรื่องจริงพี่
มันยังไงอ่ะมันยังไง
หมู่บ้านโพแก้ว
อ้าว
ซึ่ง
ที่เดิมเลย
โอเค ที่เดิมเลย
เดี๋ยวพี่อันนี้
ตรงโค้งหรือเปล่า
ใช่หมู่บ้านนั้นมันอยู่ตรงโค้งอยู่แล้ว
ไอ้จงไอ้จงไอ้จง
ไอ้จงเลย อันนี้คือไอ้จงเลยบ้านหลังเนี้ย แม่กับลูกโดนปาดคอตาย
โอ้
ถ้าใครกล้าอยู่เป็นการท้า
อืม
อืม
คืนเดียว
อืม
ให้เงินห้าหมื่นบาท
อ๋อ
ให้นอนก็ไม่มีใครกล้าแต่ไอ้จงเนี่ย มัม มึงนอนไหมมึงเชื่อกูเหอะไม่มีหรอกตึงๆไงไม่มีหรอก
เมา
อ่
ไม่มี
เมาเมา
ใช่ไหม
า
เมา
ไอเราเนี่ยความเป็นห่วงเพื่อนถ้าเกิดไม่ไปเนี่ยเราจะหาว่ากูไม่รักมึงกลับเถอะพรุ่งนี้เช้าต้องไปส่งของต้องเอาของจากมันจาคีรีไปส่งที่ขอนแก่นเชื่อกูเหอะกลับไปนอนแต่เพื่อนรัก
อืม
ไปเหอะเงินห้าหมื่นให้จงกลับเหอะเชื่อกูเหอะแหกตา แล้ว หมู่บ้านนี้ที่อยู่ใกล้ๆเคียงนี่สิบกว่าหลังนี่ย้ายออกแล้วนะ
โอ้ไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่แล้วที่อยู่รอบข้างน่ะ
โอ้โหดูขนาดนั้นเลย
ตกกลางคืนเนี่ย จะมีคนเสียงผู้หญิงร้อง
ร้องไง
เออเสียงแบบเนี้ยทีนี้นอนอ้าวนอนก็นอนตอนสัก สักประมาณสองทุ่มเนี่ยไอ้เพื่อนก็ไปซื้อไปหาเออเอาไม่เป็นไรถ้าจะกินเหล้าก็ไปกินไปหาซื้อเหล้าเหล้าไม่มีก็เลยซื้อไปซื้อเบียร์มาทานกินไปได้สักสองขวดเอ้ยสักเอ้ยสัก สักวังเวงขึ้นสักลมวิ่ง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 มาสักเที่ยงคืน
อืม
อืมเอาละสิ
ชัก
นี่ชักวังเวงก็เที่ยงคืน
ชักไม่ ชักวังเวงแล้วทีนี้ชักชัก
อ่ะอยู่กันสองคนยังกลัวอีกเหรอ
ชักกลัวสิไอ้จงเริ่มเมาที่เราทานเบียร์ทานทานเบียร์ทานไม่ค่อยเก่งเรากินสักขวดสองขวดแล้วก็ตึงๆแล้วก็รู้สึกว่า
อ้าว
ไอ้จงก็เริ่มจะหลับแล้วทีตอนนี้
อ้าว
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 ถ้าหลับก็สบายเลย
ไม่มีเพื่อนเลย
เราเพื่อนๆเนี่ยพยายามถีบจงไอ้จงพอชักประมาณตีหนึ่งทีนี้ ลมแบบมันอัดเดือนเมษาเนี่ยแต่ว่าลมเย็นน่ะเป็นลมแบบหนาว
อืมลมเย็น
เยือก
หนาว
ลมเย็นลมหนาว
ลมหนาวหนาวเป็นลมแบบ ลมแบบขนลุกอ่ะไอ้จงนี่
เยือก
หายเมาอย่างปลิดทิ้งเลย
ทำไมอ่ะ
อืม
ลักษณะวังเวงเริ่มขนลุกแล้ว
เออ
อืม
เสียงผมนึกว่าผมได้ยินคนเดียวเสียงในลำคอเสียงแหบๆเสียงผู้หญิงแบบเสียงแหบๆอ่ะ กลับบ้านไปซะ กลับบ้านไปซะ
เออ
กลับบ้านไปซะ
อ๋อเขาโดนตัดหลอดลมไงเสียงเขาเลย
เอ่ออารมณ์นั้นผมเราจะพูดพอดีว่าเขาโดนปาดคอไงเขาโดนปาดคอไงแล้ว ผมหันไปหาไอ้จงไอ้จงพูดพูดก่อนผมเลย มึงได้ยินไหม
เฮ้ย
สักพักหนึ่งเสียงเด็กทำไมยังไม่กลับเสียง
อะไรนะ
ทำไมยังไม่กลับทีนี้เสียงแม่มาอีกแล้ว สักประมาณตีสอง จะกลับหรือบอกกลับงู เสียงมันเริ่มแววเริ่มแววเริ่มแววขึ้นมา
มัน
อืม
ไอ้ไอ้จง
ยังไง
ไม่ไหวแล้วเอาไง เฮ้ยไม่ต้องกลัวเราอยู่กันสองคนไม่ต้องกลัวดูซิมันจะมาจริงเปล่าดันไปท้าเขาอีก
อืม
มา
สักพักหนึ่งเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มพอผมเห็นแค่นั้นแหละ ผู้หญิงกับเด็กเนี่ยเดินมาที่หน้าประตูบ้าน
โอ้โห
ผมก้มหน้าลงนี้เลยผมไม่ดูแต่ไอ้จงอ่ะ
ตะลึงเรียกตะลึง
ตะลึงตะลึงของจริงเจอจนได้
ผมสะกิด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 ใจเลย แล้วเสียงเดินเข้ามานี่ คล้ายๆแบบไม่ใช่เสียงแบบนี้เสียงจะเบามากได้ยินเสียงดังโป๊ะเลย
อะไร
เสียงไม้ไผ่ โป๊ะ
เฮ้ยไอ้จงตีผีไง
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ตัวผู้หญิงอะตีตีจง
เอ้าทำไมอ่ะ
ผีเหรอไม่หลอกเราอ่ะ
เมียไอ้จงมาตามกลับบ้าน กลับบ้าน ว่า
อ๋อจะกลับหรือบอกกลับ
อ่านี่แหละนี่แหละแต่คือมาร้องข้างนอกเมียมันไงคือว่า
อ้าวไหนบอกว่าจะเล่าเรื่องผีไง
แสดงว่าแสดงว่าตัวเล็กลูก
ตอนแรกเสียงลูกไงลูกลูกไอ้จง
เอาลูกมาตามด้วย
ลูกไอ้จง
ไอ้ที่เสียงแหบเพราะอากาศหนาวเป็นหวัด
ลูก ใช่ใช่